สุดนะครับแต่งตั้งอัยการเป็นทนายแก้ต่างในคดีส่วนตัว ให้กับนายวีรศักดิ์ พึ่งรัศมีนะครับ เอ่อเรื่องเป็นอย่างนี้ครับต้องกราบเรียนว่าผมได้ยื่นฟ้องนายวีรศักดิ์เนี่ยนะครับปรากฏตามเอกสารแนบหนึ่งนี้นะครับ นี่นะครับได้ยื่นฟ้องไว้กับศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับกรณีที่ทำการแชร์รูปภาพ นะครับ จาก เฟซบุ๊ก ชื่อว่าอยากคุยกับหม่อมกรอันเป็นรูปภาพและข้อความที่มีการดัดแปลงทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับตามสิ่งที่ส่งมาด้วยสองภาพนี้จะเห็นนะครับว่าไม่ใช่เอกสารราชการ นะครับเป็นภาพตัวผมที่ถูกแต่งเติมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับอย่างที่ท่านเห็นกัน ไม่ใช่เรื่องทางราชการใดๆแล้วก็มีคำหมิ่นประมาทอย่างชัดเจนด้านล่างถ้าท่านจะเห็นนะครับผมขอไม่เอ่ยว่าเขียนว่าอะไรแล้วกันนะครับเป็นคำที่ไม่เหมาะสม นะครับ ต้องกราบเรียนว่านายวีรศักดิ์นั้นได้นำมาแชร์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวชื่อวีรศักดิ์พึ่งรัศมี อันเป็นข้อความเข้าข่ายหมิ่นประมาทต่อบุคคล ต่อบุคคลที่สามหรือต่อสาธารณชนนะครับทำให้ผมได้รับความเสียหายโดยภาพดังกล่าวเป็นการดัดแปลงจากข้อมูลเดิมของผมนะครับนี่ครับนี่ข้อมูลเดิมของผม ผมแค่นำข้อมูลราคาน้ำมันมาเปิดเผยเท่านั้นเองไม่มีอะไรเลย เปรียบเทียบกับภาพที่ถูกนำมาแชร์ต่อเนี่ยมันมีการแต่งเติมทางอิเล็กทรอนิกส์และก็มีข้อความเพิ่มเติม นะครับที่เป็นการ เข้าข่าย การหมิ่นประมาทนะครับ จะเห็นได้ว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยเป็นคดีส่วนตัวนะครับซึ่งผมได้ ฟ้องไว้ต่อศาลอาญากรุงเทพใต้หมายเลขคดีดำที่ออ่างนะครับ สามสี่ศูนย์ทับสองห้าห้าเก้า นะครับ ต้องกราบเรียนว่าต่อมาในวันที่แปดสิงหาคมซึ่งเป็นวันที่เกิดการไต่สวนมูลฟ้องขึ้นนั้นเนี่ยผู้รับมอบฉันทะจากนายวีรศักดิ์ได้ยื่นขอเลื่อนคดีนะครับโดยให้เหตุผลว่า เจ้าพนักงานอัยการนะครับที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานอัยการสูงสุดให้เป็น ทนายเนี่ยนะครับติดภารกิจไม่สามารถมาศาลได้ คดีผมก็เลยถูกเลื่อนไปอีกสองเดือนนะครับทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเนื่องจากว่าเป็นคดี ของประชาชนแต่เหตุใดจึง จึงมี อัยการเข้ามาเป็นทนายในคดีนี้นะครับเราก็เลยทางผมก็เลยยื่นหนังสือไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดให้ตรวจสอบเรื่องนี้ว่ามีการแต่งตั้ง จริงหรือไม่นะครับปัจจุบันนี้นะครับก็ผ่านมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วก็ยังไม่มีคำตอบ จากสำนักงานอัยการสูงสุดแต่อย่างใดนะครับครั้งนี้จึงขออนุญาตมา พึ่งทางผู้ตรวจการแผ่นดินว่า ให้ตรวจสอบว่ามีการใช้ดุลพินิจของสำนักงานอัยการสูงสุดแต่งตั้งพนักงานอัยการเป็นทนายให้แก่นายวีรศักดิ์ในคดีนี้เนี่ย ชอบด้วยเหตุผลและข้อเท็จจริงอย่างไรต่อไปนะครับ ต้องกราบเรียนว่าอย่างนี้ครับเรื่องนี้นี่มีมีความน่าสนใจตรงที่ว่า เอ่อเรื่องนี้เนี่ยได้มีการที่ไกล่เกลี่ยกันนะครับแล้วก็บอกว่าจะลงข้อความ ตอนแรกเนี่ยได้บอกว่าจะลงข้อความใน Facebook ของกรมทางทางกรมนะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์ของกรมปรากฏว่าทางกรมนะครับซึ่งเป็นต้นสังกัดของนายวีรศักดิ์เนี่ยก็ปฏิเสธมาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยให้ไปลงใน Facebook ส่วนตัวก็จะชี้ให้เห็นได้ว่าทางทางหน่วยราชการต้นสังกัดก็บอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว ดังนั้นเองการที่อัยการเข้ามาเป็นทนายในคดีนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ทำให้ผมเกิดความ ไม่สบายใจอย่างมากว่าเออเออสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย เพราะเราเป็นประชาชนเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เรารู้สึกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดข้อสงสัยอย่างมากว่าการที่พนักงานอัยการเนี่ยนะครับต้องทำตามพระราชบัญญัติอัยการและพนักงานอัยการพศสองห้าห้าสามตามมาตราสิบเอ็ดนั้นเนี่ยนะครับ การที่มาเป็นทนายให้กับในคดีส่วนบุคคลนั้นเป็นการกระทำที่มีความเป็นความเที่ยงธรรมหรือไม่นะครับทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเป็นการใช้ดุลพินิจที่เหมาะสมหรือไม่ นะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับก็เลยต้องมา มาทาง มาทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับเพื่อที่จะจะขอให้ท่านช่วยตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่า โดยที่ท่านมีอำนาจตามมาตราสิบสามนะครับพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริงตามคำร้องเรียนกรณีที่ การไม่ปฏิบัติตามกฎหมายหรือปฏิบัตินอกเหนือจากอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายของข้าราชการพนักงานลูกจ้างหน่วยงานราชการนะครับ ก็ขอนะครับการปฏิบัติหรือละเลยการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการพนักงานหรือลูกจ้างหน่วยงานราชการข้อขอควายนะครับการตรวจสอบการละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายขององค์ ขององค์กรตามรัฐธรรมนูญองค์กรตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ